พี่น้องครับ ผมมี เรื่องอยู่ สี่ห้าเรื่อง นะครับเป็นเรื่องที่อึดอัดใจ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะอึดอัดใจ เช่นเดียวกับผมหรือเปล่า เรื่องแรกก็คือว่าที่จริงเนี่ยนะ สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย จะสงบได้เลยจะยุติได้เลย นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าจะลงมือหรือไม่ลงมือ คือถ้าลงมือนี่นะสถานการณ์ทางการเมืองจะยุติเลยฮะสงบ แล้วคนลงมือ ก็จะเป็นวีรบุรุษ ก็คือผมต้องบอกฮะ บอกอัยการสูงสุดครับว่าอัยการสูงสุดครับคุณจะรอไปถึงวันที่สิบสองธันวารอไปทำไมครับ ทำไมคุณต้องรอครับ ก็ครั้งที่แล้วคุณบอกว่า คุณรอวันที่สิบสองธันวาเพราะสุเทพเทือกสุบรรณมันเป็นสส วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้เป็นสสแล้วคุณรออะไรครับอัยการสูงสุดครับ คือผมต้องกราบเรียนเนี่ยผมรู้สึกอึดอัดเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมต้องกราบเรียนท่านนะครับว่า สถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษ ดังนั้นในวันนี้นี่นะครับ ประวัติศาสตร์และสถานการณ์เนี่ยเปิดโอกาสให้อัยการสูงสุดเดินขึ้นไปเดินบันไดขึ้นไปแท่นแห่งวีรบุรุษของประเทศไทยท่านจะเดินขึ้นไปหรือเปล่าครับอัยการสูงสุด คือท่าน ดำเนินการตัดสินใจนะ ออกหมายเรียกสุเทพเทือกสุบรรณ ไปส่งฟ้องต่อศาลในทันทีซึ่งสามารถทำได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัยการสูงสุดนี่จะได้รับการปรบมือจากพี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศและจากประวัติศาสตร์ด้วยครับ ผมจึงกราบเรียนอัยการสูงสุดไม่ได้บีบบังคับนะ ท่านตัดสินใจเองแล้วกันว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษหรือท่านจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเกิดวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองคนก็บอกเฮ้ยวันนั้นทำไมอัยการสูงสุดไม่ทำอ่ะ ก็เนี่ยสุเทพมันไม่ได้เป็นสสแล้วอ่ะแล้วคุณรอไปทำไมอ่ะรอไปตั้งเดือนนึงอ่ะรอให้สุเทพเทือกสุบรรณมาทำลายประเทศให้พินาศวอดวายก่อนหรืออย่างไรถึงจะพาสุเทพไปขึ้นศาลเนี่ย คุณรออะไรอยู่ครับ ผมจะกราบเรียนนะครับว่าเป็นโอกาสของอัยการสูงสุดที่จะตัดสินนะฮะตัดสินใจ นะครับที่จะเป็นวีรบุรุษหรือท่านจะตัดสินใจให้ประวัติศาสตร์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์คุณให้คุณตัดสินใจเองแล้วกันนะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของเรานี่มันเร็วจริงๆเลยนะ ทีวินิจฉัยพิพากษาอะไรเรานี่มันเร็วจริงๆเลย และทำไมเรื่องของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันช้าจริงๆเลยครับ ช้าจริงๆครับ ผมกำลังพูดถึงนะไม่ได้กดดันท่านนะเพราะผมก็เรียนกฎหมายมาเหมือนกัน หลักการที่สำคัญของกฎหมายเขียนได้ชัดเลยครับว่า ความยุติธรรมที่มาช้าก็คือความอยุติธรรมครับ ผมกำลังกราบเรียนศาลปกครองครับ ผมไม่ได้กดดันท่านนะฮะแต่ผมอึดอัดใจพี่น้องอึดอัดเช่นเดียวกับผมหรือเปล่าครับ ผมอึดอัดเนี่ยกระทรวงกลาโหมเนี่ยออกคำสั่งที่กไก่หอหีบนะกหเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกสามทับสองห้าห้าห้า เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านับมาถึงวันนี้ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ปีหนึ่งแล้วครับให้ออกประกอบใช่หรือเปล่าครับ แล้วคำสั่งของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นเรื่องของการดำเนินการทางวินัยทางการทหารใช่หรือเปล่า คือถ้ากระทรวงกลาโหมไม่สามารถปลดออกให้ออกทหารระดับชั้นไหนก็ตามเนี่ยกระทรวงกลาโหม มีเอาไว้ทำไมในแผ่นดินไทยใช่หรือเปล่า นี่เป็นวินัยทางการทหารเนี่ยกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาออกคำสั่งดังกล่าวนี่เป็นไปตามวินัยทางการทหาร แล้วเนี่ยพรบ นะครับว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองมาตราเก้า มาตราเก้านะครับในวรรคที่สองนี่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องดังต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง วงเล็บที่หนึ่งนะครับ ก็คือกรณีที่เป็นไปตามวินัยทางการทหาร ผมจึงกราบเรียนศาลด้วยความเคารพผมไม่ได้กดดันท่านนะแต่ผมอึดอัดนะ ในฐานะที่เป็นประชาชนไทยคนหนึ่งเนี่ยผมอยากให้นิติรัฐและนิติธรรมได้รับการเคารพอย่างแท้จริงผมจึงอยากจะสาถามศาลปกครอง นะครับท่านกรุณาออกมาตอบหน่อยนะฮะอย่าอย่างเงียบเฉยนะครับอย่างเงียบเฉยนะครับผมเป็นห่วงเพราะประชาชนทั่วทั้งประเทศก็อึดอัดใจเช่นเดียวกับเรากระทรวงกลาโหมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคำสั่งให้ปลดออกให้ออกตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าห้าห้าหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ศาลปกครองทำอะไรอยู่ครับ ผมจึงอยากจะกราบเรียนศาลปกครองนะครับท่านกรุณามาแถลงสาธารณะได้ไหมว่าอีกกี่วัน อีกกี่วันที่จะวินิจฉัยประเด็นนี้ เพราะประเด็นนี้มีแค่สั้นๆนะครับว่า กรณีคำสั่งของกระทรวงกลาโหมดังกล่าวนั้นเป็นกรณีที่เป็นไปตามวินัยทางการทหารหรือไม่ สั้นนิดเดียวอ่ะ ทำไมคุณใช้เวลานานจังเลย ผมจึงอยากจะกราบเรียนศาลปกครองนะครับว่าภายในสัปดาห์หน้าหรืออาจจะเดือนหน้าก็ได้ท่านโปรดบอกคนไทยทั้งชาติได้ไหมว่าคุณต้องการใช้เวลานานเท่าไหร่คุณใช้เวลาห้าเดือนหกเดือนสองปีห้าปีก็พูดให้มันชัด เลยสิศาลปกครองอย่าดองเอาไว้ครับ อย่าดองเอาไว้ เนี่ยคือผมอึดอัดเพราะอะไรรู้ไหมเอา กรณีถวิลเปลี่ยนสี ฟ้องรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ฟ้องนายกยิ่งลักษณ์เร็วจังเลย เรื่องของถวิลเปลี่ยนสีมีรายละเอียดเต็มเลยนะอาจจะเป็นลังๆอาจจะเป็นหลายสิบลังแต่เรื่องของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันมีประโยคเดียว ว่ากรณีคำสั่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันเป็นวินัยทางการทหารหรือเปล่าแค่สองบรรทัดเองนะ ท่านทำไมพิจารณานานจังเลย แต่ทำไมกรณีของถวิลเปลี่ยนสีฟ้องนายกยิ่งลักษณ์นี่นะทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะผมสงสัยจริงๆเลย นี่คือความอึดอัดใจนะผมไม่ได้กดดันท่านนะครับแล้วผมจะประคับประคองและส่งเสริมให้สถาบันของท่านสูงสุดด้วยซ้ำไป เพราะหากว่าท่านรักษานิติรัฐนิติธรรมให้กับประเทศไทยใครๆในแผ่นดินนี้ก็ปรบมือให้ศาลปกครองใช่หรือเปล่า แต่ผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ ว่าถ้าท่านทำในด้านที่ตรงกันข้ามประชาชนก็มีสิทธิ์ในการออกความเห็นใช่ไหมครับว่าศาลปกครองไม่ได้เป็นเยี่ยงอย่างในการปฏิบัติตามนิติรัฐนิติธรรมใช่หรือเปล่า ท่านตัดสินใจเองแล้วกันนะครับเรื่องที่สามเนี่ยผมอึดอัดใจครับ ก็คือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราสองเก้าหนึ่งเขียนไว้ชัดเจนเลยเป็นหมวดหนึ่งด้วย เป็นหมวดหนึ่งเลยนะครับว่า หมวดว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าสส หรือสวหรือรัฐสภามีสิทธิ์แก้ไข รวมทั้งเพิ่มเติมด้วยนะได้มันเขียนไว้ในนี้ไม่ได้ห้ามไว้อะ นี่เป็นอำนาจหน้าที่ของสสและสว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนะครับไอ้ตัวเนี้ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะบีบบังคับผมไว้กำหนดไว้ผมก็ยินดีปฏิบัติตามทั้งนั้นที่ผมไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมรอวันที่จะให้ประชาชนทั้งประเทศมาร่วมกันฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้และร่วมกันร่างขึ้นใหม่ครับ แต่ในระหว่างที่ยังไม่สามารถฉีกทิ้งได้ในระหว่างที่ไม่สามารถที่จะร่างขึ้นใหม่ได้ก็ปฏิบัติไปตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็รัฐธรรมนูญเขาเขียนว่าสสสวมีอำนาจหน้าที่ในการจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญผมจึงถามศาลรัฐธรรมนูญครับ ว่าคุณก้าวล่วงสสสวได้อย่างไรครับคุณใช้อำนาจอะไรมาก้าวล่วงสสสวครับ ผมถามความชอบธรรมของคุณนะครับแล้วคุณต้องตอบครับ สำหรับความเห็นของผมนะคุณไม่มีความชอบธรรมเลยแล้วผมเห็นว่าการที่คุณรับ ครั้งที่แล้วก็รับในเรื่องสวมาจากการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเลยนะครับถัดมาก็ไปรับหนึ่งเก้าศูนย์อีกครั้งหนึ่งการที่คุณไปรับในความเห็นส่วนตัวของผมครับศาลรัฐธรรมนูญครับคุณรับเรื่องไว้พิจารณารับโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติครับ แต่ว่าคุณใช้อำนาจหน้าที่เกินไปกว่า นอกไปจากเหนือกว่าที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านนะฮะท่านโปรดพิจารณาด้วยเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบเนี่ยนะผมกราบเรียนความเห็นส่วนตัวผมเลย ท่านควรจะทำความเห็นผมไม่ได้แทรกแซงท่านนะนี่ เป็นความเห็นทางกฎหมายของผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสุดแท้แต่ท่านเพราะผมกราบเรียนนะครับว่าท่านทำนอกเหนืออำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้วันวันที่ยี่สิบเนี่ยเพื่อให้สวยที่สุดนะผมอยากให้ตุลาการรัฐธรรมนูญทุกท่านพิจารณาโปรดพิจารณาไม่บังคับโปรดพิจารณาให้ท่านแทงลงไปเลยครับว่าทุกคนมีความเห็นส่วนตัวว่าให้ยกเรื่องทิ้งครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งมาพูดถึงเนื้อหานะครับการที่สสสวร่วมกันแก้ ให้สวลากตั้งเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนไอ้นี่ก็คือต้องการที่จะให้ รัฐธรรมนูญฉบับกระบอกปืน มาเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่คุณจะพิจารณา ว่าเราจะโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยว่าเราจะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐที่ไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี้เพราะฉะนั้นในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่เห็นเหตุใดๆเลยที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในลักษณะที่ลงโทษสสหรือสว ดังนั้นการเรียนศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพนะครับว่าในวันนี้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขารู้กฎหมายแล้วครับ อย่างน้อยกฎหมายเบื้องต้นไอ้นี่ผมถือว่าเป็นกฎหมายเบื้องต้นนะก็คือรัฐธรรมนูญดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญครับท่านอย่าไปคิดว่าท่านตัดสินใจตามอำเภอใจได้นะครับผมจึงกราบเรียนด้วยความเคารพและด้วยความปรารถนาดีว่าถ้าท่านตัดสินใจไปตามอำเภอใจของท่านเนี่ยผมเกรงว่าประชาชนทั่วทั้งประเทศเขาจะไม่สยบยอมต่อคำตัดสินของท่านครับศาลรัฐธรรมนูญครับ ข้อต่อมานี่ผมอยากจะพูดถึง มาตรการของนายสุเทพเทือกสุบรรณหน่อย คือในวันนี้เนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับไม่ได้มีความจริงใจในข้อเสนอของเขาเองเขาบอกว่าจะต่อต้านนิรโทษสุดซอยเหมาเข่ง ในวันนี้นิรโทษสุดซอยเหมาเข่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าถูกจุดไฟเผาทิ้งไปเรียบร้อยแล้วสุเทพคุณจะเดินหน้าต่อไปทำไมครับเนี่ย ดังนั้นกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณสักหน่อยหนึ่ง อย่าไป ทำตามคำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่ง อัยการสูงสุดกำลังจะนำไปฟ้องต่อศาลแล้วว่าเป็นฆาตกร จงใจฆ่าเจตนาเล็งเห็นผล เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่เดินตามหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือตามคำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ในสายตาของกฎหมายเนี่ยเขาจะมองได้ว่าคุณสนับสนุน ฆาตกรที่จงใจฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลแล้วพวกคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้บรรดาท่านทั้งหลายถอนตัวมาจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วผมกราบเรียนนะครับว่าใครก็ตามเนี่ยที่ไปหยุดงาน นะครับแล้วก็หยุดกิจการเนี่ย ผมเตือนไว้นะครับประชาชนเขามีตามีสมองเขาพิจารณาได้ดังนั้นใครก็ตามเนี่ยที่หยุดงานนะครับ ขอให้กรรมกรหรือผู้ใช้แรงงานในสถาบันดังกล่าวถ้าเจ้าเจอสองเข้าสามเข้าสี่เข้าห้าเข้าไปเลย เอาต่อมาบริษัทอะไรก็ต ตามเนี่ยที่หยุดงานหรือหยุดกิจการภายในจังหวัดดังกล่าว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตามคำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณผมจึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องทั่วทั้งประเทศร่วมกันพิจารณาว่าอย่าไปสนับสนุนเขาอย่าไปซื้อสินค้าของเขาครับ และถ้าหากเป็นธนาคารนี่ก็อย่าไปฝาก นะครับก็ถอนถอนเงินเลยนะครับและหากว่าเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยหยุดการเรียนการสอนนี่นะครับถ้าเป็นสถาบันการศึกษาเอกชนก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ให้ลูกหลานลาออกจากสถาบันการศึกษาดังกล่าวไปเลยครับไปหาเรียนที่ใหม่ครับ และหากว่าเป็นสถาบันการศึกษาของรัฐเนี่ยนะครับก็อยากให้กระทรวงเนี่ยลงโทษสถาบันการศึกษาของรัฐที่ทำตามคำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณถ้าคุณทำตามคำสั่งของสุเทพเทือกสุบรรณแปลว่าสุเทพเทือกสุบรรณเป็นนายคุณคุณก็ลาออกแล้วไปสมัครงานกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเสียสิ นะครับผมเห็นพรรคพวกเขา นะครับส่งสัญญาณให้ผม ยุติผมก็อยากจะกราบเรียนที่จริงมีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนอีกแค่สองสามเรื่องแต่ผมจะใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับเราจะเดินหน้า ในการที่จะ ชุมนุมพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงสำแดงกำลังให้สุเทพเทือกสุบรรณเห็นนะครับว่า คนที่รักรัฐบาลยิ่งลักษณ์คนที่รักระบอบประชาธิปไตยมีจำนวนมหาศาลล้นฟ้าล้นแผ่นดินมากกว่าพวกคุณหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นเท่าครับ เย็นนี้ไปพบกันที่สมุทรปราการนะครับขอบคุณมากครับ